ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันเห็นต้นไผ่ หรือฝันเห็นป่าไผ่นะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่าตัวเองได้เดินเข้าไปในป่าไผ่ มีต้นไผ่เยอะแยะมากมาย แล้วอยากรู้ความหมายนะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ได้ชมได้ฟังกันด้วย คนโบราณว่ากันว่าต้นไผ่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งมีมั่งคั่งนะคะ ใครที่ฝันแบบนี้ ใครที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ใครที่กำลังเจอเรื่องที่ลำบากใจอยู่ ว่ากันว่าฝันแบบนี้ปัญหาต่างๆจะถูกแก้ไข แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะพูดถึงเรื่องความรักกันก่อน คนโสดจะพบกับคนที่ถูกใจ คนที่เพียบพร้อม คนที่สามารถดูแลเราได้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีเหมือนกัน ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ยังไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล ยังไม่มีอะไรที่จะต้องระวังนะคะ สถานการณ์สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เรื่อยๆค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบหวือหวา ส่วนเรื่องการงานการเงินบ้างการงานช่วงนี้ใครที่ตกงานอยู่เตรียมยิ้มได้เลยว่ากันว่าคุณจะได้งานแล้วก็งานนี้จะเป็นงานที่คุณถูกใจ งานที่คุณรอคอยมานานนะคะ ใครที่อยากทำงานอิสระช่วงนี้สามารถทำได้ แล้วก็ใครที่อยากค้าขาย ใครที่อยากลงทุนช่วงนี้ทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องลังเลถือว่าการค้าขายช่วงนี้ดีมากๆ โดยเฉพาะใครที่ค้าขายเกี่ยวกับอาหาร ใครที่ทำอาหารขายหรือขายเกี่ยวกับของกินนะคะ จะดีมากๆเลยฝันแบบนี้ การเงิน การเงินก็เช่นกัน คุณจะได้รายได้เสริม คุณจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งก็แปลว่าคุณจะมีรายรับเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นงานพิเศษ เป็นจ็อบ เป็นโบนัส ใครที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ถือว่าช่วงนี้เป็นขาขึ้นสำหรับคุณเลยนะคะ ดีมากๆ ฝันแบบนี้ อะไรก็ดีไปหมดเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือเรื่องโชคลาภนะคะ ตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับฝันว่าเห็นป่าไผ่เห็นต้นไผ่นั่นก็คือตัวเลขเลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขแปดนะคะ เลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขแปด คือเลขเด่นนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งแปด แปดห้า แปดหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคเหมือนกัน ติดท้ายไว้ด้วยนะคะ ใครที่เข้าไปในป่าไผ่ยิ่งเห็นหน่อไม้ เห็นหน่อไม้ผุดขึ้นว่ากันว่าคุณจะโชคดีคูณสอง เรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่แย่ๆจะดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคนั้นถือว่าดีมากๆเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ